นะครับก็ อันนี้เป็น หมู่บ้านของหมู่ที่สี่ ตำบล เมืองปราสาทนะครับตรงนี้ก็จะอยู่ เเหมือนติดเกาะนะครับ ท่านนายกก็ได้นำ ทีมงานผู้นำแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่นะครับนำเรือท้องแบน เพื่อ นำถุงยังชีพนะครับ เพื่อมามอบ ให้กับชาวบ้านนะครับที่ติดเกาะที่อยู่ข้างในนี้ จำนวนประมาณเก้าครัวเรือนนะครับ ก็เบื้องต้นก็เป็นการ บรรเทา
เดี๋ยวออกมาเด้อเดี๋ยวออกมาเข้ม
ความเดือดร้อนของประชาชนนะครับ
ไว้ตรงนั้นนะเดี๋ยวออกมาตรงนี้เดี๋ยวมาจากหน้าบ้านนั่นแหละ เอาตรงนี้บอดเดี๋ยวพ่อ เออ มามาลงมา มาตรงนี้เลยยายอ่าง มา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 
อ๋อบ้านนี้ก็ก็มีสองชั้น
สวัสดีสวัสดี
อ่าครับ
มามามา มาหลับมาหลับมาหลับของ อุตส่าห์มาคิดถึง คิดถึงคิดถึงเป็นห่วงเป็นห่วงอยู่กินกันยังไงอ่า
<laughs>
อ่าไหนไหน
อีกรูปนะครับหนึ่งสอง โอเคครับผม
เดี๋ยวหน้ามิ
นะครับน้ำตรงนู้นก็จะไหลแรงนะครับค่อนข้างเชี่ยวนะครับไหลมาจากตรงนู้น
น้ำอีกเออ มาดูหันมานี่หน่อยครับหันหากล้องหน่อย
หนึ่ง สองสามอีกรูปนะครับหนึ่งสองสามโอเคครับ
โอเคอ่าไปเดี๋ยวไปก่อนแล้วค่อยมาเอาเดี๋ยวไปเอาหน้าบ้านเลยบ้านมันจะต้องวิ่งไป
เอาไปส่ง ไปส่งยายอ้างถึงที่
เออส่งแล้วมันไปเอาที่หน้าบ้านยาย
ยายพัดมาลงไม่ไหนนี่
ยายมาเอาเนี่ยรถ
ประพัดมา
เออไปไปไหมล่ะแกหลัง
ไปหาแกก็ได้
แกนี่พอได้จริงๆเลยไว้เว้ย
สงสัยเขาหวานนี่ เบาหวานนึกว่า
เออ
แล้วมันขึ้นอยู่แบบนั้น
เออมามามาช่วยกันตรงนี้แหละ
ยายเอาเอายายยายยาย นักนักนัก
ชานเรา
เออไปนี่ดิ
ยังไม่ทำสู้ๆเลย
โอ้ยล่มแกล่ม
ไหน โอ้ปลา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  โอ้ปลาครับ
ป๋า
เออ น้ำมาดีอย่างเดียวครับได้ปลากินครับ <laughs> แต่ข้าวเสียหาย
เปียกถุงนึงเด้อมันลุยกระโดดอะได้ยัง
อ่านี่ครับ ปลาปลา
มันไม่ครบอย่าเดินอ๋อสมอไผ่มาเท่านี้เด้อ
เออพอดีเลยตอนกลับเดี๋ยวคือเรือเลย
อ่าก็
ขึ้นเลย อะไรยายผัดแกเดินไม่ได้นี่กินสี
โอ้
น้ำผัดลม
โน่นครับ
กิ่งมาเลยกิ่งมาเลยยาย
น้ำแรงครับตรงนั้นครับโอ้ยายแก ล้มล้ม
เลยเนี่ย
อ่าค่อยๆเดินครับค่อยๆเดิน
โอ้ยผิดแล้วนี่
คิดว่าตัวเองเบาอยู่
ขึ้นไปนั่งทั้งขาสองขาเลยดิ
ไอ้บ้านนึงเคยยังมันจะลาจับป๋าจับกุ้งก็มัน
อ่ะ
เป็นไร
ถ่ายให้หน่อย
เอ้ย
เอาไว้ก็เอง
รู้ด้วย
ดูหมดเลยเด้อ เออ อยากกลัวได้เนาะมึงไงกลัวน้ำนี่
มันที่ได้แบกมาใจ
อ่ะเด้อให้ถ่ายเห็นบ้านเลยเอออ้าว
ผู้ใหญ่
นี่นี่ตรงกลางเลยครับ
เอาเอา
ต้องช่วยถือต้องช่วยถือ
เอาน้ำด้วย
เนี่ยไปตำรวจว่าหน้ามันแรง
มองกล้องนะครับหนึ่งสอง
อ๋อนี่หลานมีหลานมี
อีกรูปครับ
นี่นี่คนหนึ่งคน
ตัวน้อยนั่น
เออเอาหลานช่วยถือ
อันนี้ของไอ้เพี้ยนนี่ต้องจุงเรือกลับก่อนเอารับเรือแล้วเอาว่างไว้บ้านยายก่อน
เออ
เออต้องไปส่งก่อน
เออเราต้องมีหัวให้เฟียบรับ นี่เรือให้รับไปตรงนี้เดี๋ยวมึงมึงคอยไปรับของจากนายกคุณที่จับไปเองเรือ
ห่วงใหญ่ไปนู่นไหมล่ะใหญ่เลยเพี้ยนเฮ้ยมาพูด
อะไรนี่ค่ะผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หันหน้ามานี่ค่ะ
การห่วงการโดด
มาหลักกันไหมมองกล้องค่ะหันหน้านี่ออกมาไล่ถุงยังขีบอ่ะนะ
ได้ได้
ไอ้เจ๊กระเทือนไม่ได้ให้เจ๊กระฉุด
เอาคนนี้
อ้าวก็ตาชานให้เก็บที่ไปเอามากขนาดนั้นเลยนี่
เอาบ้าเอาบ้าบ้านที่โน่น
หลายหลายพี่บอกไอ้จะใช้ได้เมียหลายๆคนแยก
เออ
คนหลายหลังหายได้
มีปัญญา
เออ
อันนี้ไปนี่เนี่ย
ใหญ่เรือนี่ไป
เรือไอ้นายน่ะในคิมน่ะมันจะไปถ่าย
ไหนคิดไปหาบ้านนู่นไป
ไปไปหาบ้าน
เอาโอเคอ่าง
นั่งนั่งกลางนู่นน่ะ
นี่พี่นั่งกลางดีกว่ามันเบาแล้วเรือ
อันนี้ของของพี่เล็ก
พี่ไก่เธอไป
เดี๋ยวมันก็โดดไปทีมของยายเล็ก
ครับพอดี
เออพอดีครบครบ
เขาหนุ่มคนลากก็มาอยู่นี่กว่า
ไหน
ต้องหันไป
เ
เดี๋ยวเดี๋ยวถอย
มันมาไปนั่นวงมันมา
ประเสริฐจะขึ้นไหม ขึ้นไหม เออล่ะพ่อ
โอ้ยให้ลูกกินเอาไปก็ได้ จะพักปุ้งอีกแกห่วงพักปุ้งอีกแก ยามหน้าไม่ทวงทำไมไม่มาเก็บ
เอาจะขึ้นไหมโอ้ช่วยตรงเลย
ไม่มียอดหรอวะ
ช่วยตัวเองยังไม่ได้เลย
ยอดมันอ้วน
เออยอดที่ตอนน้ำมา
เอาแบบเขาไปแจกน้ำน้ำทำอยู่หรอวะ
ไม่ต้องช่วยเขาพัด
ไม่ต้องนี่ ไม่ต้องนี่
ตองมันจะเดินไม่ทันค่ะปอ
พออีซ้ายฉันอีขวา
ตรงไหนครับ
ตรงนี้
เออตรงนี้
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เบรก อันนี้เด้หรืออันนู้น
มองกล้องครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เห็นนี่ถ่ายตรงนี้ให้เห็นบ้านนะ
เห็นบ้านได้
ภาพนี้ต้องขยายนะเว้ย
เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว มามามาผู้ใหญ่มาถือน้ำใครมาถือน้ำเออเนี่ยมา
พิเศษ
ถือน้ำทั้งหมดคิด
รู้ถือให้คน
ได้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 
มองกล้องครับ
เรียกก่อนเด้อ เออเออ
มองกล้อง
หนึ่งสองสามอีกรูปครับหนึ่งสองสามโอเค
เอาเด้อกินคนเดียวนี่
ค่ะแล้วข้าวนี่มาปีนี่ยากระต่าย
ยาตายมาเดือนที่แล้ว เอาเรือไปให้ผู้ใหญ่ลำนึงค่ะ
ทหาร
โน่นโน่นเอาไปไว้นู่น
อันนี้ของพี่เล็กของพี่เล็ก พี่เล็กพี่เล็ก เอาเรือไปให้ผู้ใหญ่ลำนึง
ไปหมดไปหมดเลยแหละ